ในอดีต เอ่อ ในฐานะอดีตผู้ว่า รฟท.สมัยเซ็นก่อสร้างปี ห้าหก เนี่ย โอ้โห ณ วันนั้นนี่เราคาดคิดไหมครับว่าเวลาผ่านมา สิบ ปีจะเกิดดราม่าเรื่องป้ายได้ฮะ
ก็ก็ไม่คิดหรอกนะครับเพราะจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะเรื่องการเปลี่ยนป้ายให้สอดคล้องกับ ชื่อนะฮะซึ่งซึ่งมีการขอพระราชทาน ชื่อไปนะครับ นะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะมีคำถามนิดนึงนะครับว่าในส่วนของทาง ประชาชนนะฮะอาจจะถามว่าถ้าคุณรู้จะต้องมีการ นะฮะขอขอขอนะฮะให้พระราชทานชื่อเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงไปรีบติดตั้งนะฮะ คำว่าสถานีกลางบางซื่ออันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งทาง
อืม
ทางผู้บริหารนะครับนะครับต้องชี้แจงนะครับว่าเพราะเหตุผลอะไรนะครับถึงได้ทำเช่นนั้น
ครับ
ครับ ผมผมเรียนเป็นข้อสังเกตเนี่ยนะครับเมื่อกี้พอดีฟังตอนตอนที่ท่านรัฐมนตรีท่านชี้แจงเนี่ยนะครับ
อืม อืม
รู้สึกว่าเหตุผลในการจ้างเนี่ยนะครับ ที่ท่านชี้แจงในสภาเนี่ย มันจะแตกต่างจากเหตุผลที่มีการชี้แจงออกทางสื่อ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอะไรฮะสำนักประชาสัมพันธ์ใช่ไหมฮะของทาง
ครับ
การรถไฟนะครับหรือทางที่สื่อออกมาโดยทางเจ้าหน้าที่ชุดต่างๆเนี่ยนะครับ มันมันทำให้ผมเองในฐานะประชาชนนะครับวันนี้เป็นประชาชนเต็มขั้นเนี่ยก็รู้สึกสับสนนะฮะว่าตกลงแล้วเหตุผลที่จ้างจริงๆเนี่ยนะครับเพราะอะไรกันแน่เพราะว่า
ครับ อืม
ถ้าเราดูในเอกสารเนี่ยครับโดยเฉพาะยิ่งเอกสารที่ทางการรถไฟนะครับทางทางทางผู้ใหญ่นะฮะทาง อะไรฮะฝ่ายบริหารของการรถไฟเนี่ยให้ทาง
ครับ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ชี้แจงออกมาเนี่ยระบุบอกว่ามีการไปสอบราคา ใช่ไหมครับสามเจ้านะฮะแล้วก็บอกว่าที่มาเลือกรายนี้เพราะว่ามีความสามารถทำอยู่แล้วทำอยู่เดิมเนี่ยครับซึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้มีประเด็นอย่างที่ท่านท่านรัฐมนตรีท่านพูดเลยนะครับ
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นบอกเป็นงานเพิ่มเติมงานยังอยู่ระหว่างการค้ำประกันอะไรเนี่ยนะครับ ผมผมว่าตรงนี้มันมันยิ่งทำให้ประชาชนสับสนนะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนจริงว่านะฮะว่าทาง
ครับ
ผู้มีอำนาจนะครับทางผู้ว่าการรถไฟเนี่ยนะครับ ควรจะต้อง ทำให้ข้อเท็จจริงตรงนี้มันชัดเจนนะครับแต่คุณจะไปให้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงกับสภาเนี่ย
ครับ อืม
มันก็ต้องเอาข้อเท็จจริงที่มันสอดคล้องกับที่คุณชี้แจงกับคนอื่นด้วยมิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเกิดความสับสนนะอย่างผมเองผมฟังผมก็รู้สึกสับสนนะว่าตกลงแล้ว
ครับ
อะไรคือข้อเท็จจริงที่ถูกต้องกันแน่นะครับ แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆนะฮะอันนี้ต้องต้องเรียนจริงๆนะครับว่าฟังเมื่อกี้แล้วผมก็
อืม ครับ ครับ
งงนะฮะงงว่าตกลง
คือ <chuckles>
<laughs> ท่าน
มันยังไงกันแน่ คือคือวันหนึ่ง
ทางทางรถไฟทำทำวิธีไหนกันแน่ฮะ
วันหนึ่งอย่างหนึ่ง เออ วันหนึ่งอย่างหนึ่ง
นะครับ
อีกวันตอบอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ประชาชนเองก็งงเหมือน
แน่ครับนะฮะ
สื่อก็งงเหมือนกันครับว่า อ้าว เอ๊ะ วันก่อนรายงานไปอีกเรื่องหนึ่ง อ่า วันนี้รัฐมนตรีมาตอบอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เราก็ ก็งงเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ประเด็นนี้
ครับ
นะทีนี้
คือ คือผมผมครับผมขออนุญาตเรียนเรียนเพิ่มเติมนิดเดียวนะฮะคือจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยนะครับผมอย่างผมเรียนกับน้องๆนักข่าวที่โทรมาสอบถามหลายคนนะครับว่าจริงๆเรื่องเนี้ย
อ่าเชิญครับ
มันไม่ควรจะเป็นประเด็นเลยนะฮะผมพูดจริงๆนะครับถ้าในความรู้สึกของผมในฐานะผู้บริหารรัฐวิสาหกิจนะฮะ
ครับ
นะครับที่ผ่านมาสองสามหน่วยเนี่ยนะครับก็ มันสามารถแก้ไขได้ตั้งแต่วันแรกนะที่มีข่าวว่ามีข้อสงสัยนะครับก็น่าจะมีการตั้งตั้งโต๊ะนะครับชี้แจงนะครับเราเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยให้ผู้สื่อข่าวได้ดูนะเพราะผู้สื่อข่าวก็ตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับอธิบายให้ผู้สื่อข่าวเข้าใจว่าอันเนี้ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรและทำไมราคาถึงเป็นเช่นนี้ไอ้การที่ให้ออกเอกสารโดยผ่านทางประชาสัมพันธ์เนี่ยครับผมว่าเป็นเป็นวิธีการที่มันมันเหมือนกับพูดข้างเดียวนะฮะพูดข้างเดียวแล้วก็เอออหอหมกอยู่ฝ่ายเดียวว่าที่ฉันทำไปเนี่ยถูกต้องแล้วถูกต้องตามระบบระเบียบนะฮะซึ่งมันมันมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่ามันต้องมีการสอบถามนะฮะคือผมเรียนตรงๆนะฮะเอกสารที่ชี้แจงออกมาเนี่ยผมขณะผมเคยอยู่การรถไฟนะฮะผมอ่านแล้วผมก็สับสนนะฮะแล้วอ่านแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันมีคำถามเพิ่มขึ้นนะฮะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นนะคุณบอกค่างานทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามล้านกว่าใช่ไหมครับ
ครับ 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 <chuckles> ครับครับ
ตอนนี้มันก็มีให้แสดงให้ดูว่ามีรายการอะไรบ้างไอ้รายการที่สองครับซึ่งเป็นรายการที่มีราคาสูงสุดเนี่ยยี่สิบสี่ล้านกว่าเนี่ยนะครับนะฮะบอกเป็นงานสถาปัตยกรรม
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันก็ทำให้เกิดข้อสงสัยครับที่คุณอธิบายมาเนี่ยคุณบอกว่าจะมีการถัดทำตัวหนังสือใช่ไหมฮะ
อืมครับ
ซึ่งตัวหนังสือนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนังสือซึ่งเป็นฟอนต์ปกตินะฮะซึ่งไอ้ฟอนต์ตัวนี้จริงๆแล้วเข้าไปในผมว่าในคอมนะฮะในแอปทั้งหลายเนี่ยมีนะฮะมันไม่ต้องไปออกแบบอะไรเลยนะฮะเพียงแต่ว่าคุณก็เอาตัวนั้นเนี่ยเอามาขยายใช่ไหมฮะให้มันเท่าขนาดที่คุณต้องการคุณก็ไปหล่อหรือไปทำอะไรก็ตามใช่ไหมฮะมันไม่น่าจะต้องมีอะไรที่เป็นเรื่องของที่บอกเป็นงานสถาปัตยกรรมมันอันนี้มันมันมันควรจะต้องมีการชี้แจงว่าคำว่างานสถาปัตยกรรมตรงนี้มันหมายถึงงานอะไรกันแน่นะฮะ
ครับ อืม ครับ
เพราะใช้คำนั้นเนี่ยมันมันฟังดูมันฟังดูอลังการนะฮะแต่ว่า
ดูยิ่งใหญ่
งานที่จริงๆมันคืออะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
นะครับตรงนี้นี่ผมยกเป็นตัวอย่างนะฮะซึ่งซึ่งตัวนี้เป็นเป็นจุดที่ผมเรียนจริงๆนะครับว่าก็ในฐานะที่เคยอยู่ที่การรถไฟนะฮะ
ครับ
ก็รู้สึกไม่สบายใจนะกับการชี้แจงแบบวิธีนี้นะฮะอันนี้เรียนตรงๆเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ พูดพูดถึงการชี้แจงวิธีนี้เนี่ย
ครับผม
ผมก็พลันนึกขึ้นมาได้นะครับว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ย เอ๊ะ เรายังไม่ได้เห็นท่านผู้ว่าการรถไฟออกมาชี้แจงด้วยตัวเองเลยหรือเปล่าครับ?
เอ่อผมคิดว่าอันนี้คงเป็นเรื่องถ้าถ้าถามผมจริงๆนะจากที่เราก็อยู่กันมาแปดปีแล้วเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ
ถ้าท่านสังเกตดูนะครับว่าตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะในปีห้าเจ็ดเนี่ยนะครับเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ให้ทางคนที่ไม่ใช่หัวหน้าหน่วยเป็นคนชี้แจง
อืม
ใช่ไหมฮะผมยกตัวอย่างนะครับแต่เรื่องของงานก่อสร้างเนี่ยเช่นงานก่อสร้างเนี่ยที่พระรามสองนะครับก็กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงเองเนี่ยครับก็ไม่ได้เป็นคนชี้แจงนะฮะหรือเจ้าหน้าที่ของการทางพิเศษก็ไม่ได้เป็นคนชี้แจงแต่กลายว่าเป็นผู้รับเหมาชี้แจง
ครับ ครับ อืม
นะฮะหัวหน้าหน่วยเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นระดับระดับแค่อธิบดีหรือนะฮะเอาแค่อธิบดีก็ได้นะฮะนะหรือผู้อำนวยการฝ่ายหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะฮะมีแต่
ครับ หายเงียบ
นะฮะอย่างเก่งที่สุดก็คือเนี่ยครับผู้รับเหมาที่ปรึกษานะซึ่งในสัญญาจ้างทุกอันเนี่ย
อืม
อย่างที่เราทราบกันนะครับวันนี้มีการจ้างที่ปรึกษาใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าจะเป็นเรื่องคุมงานเรื่องออกแบบเรื่องกำกับดูแลก็ตามเนี่ยจ้างที่ปรึกษาหมดที่ปรึกษาก็ไม่เคยเห็นนะฮะ นะฮะโดยเฉพาะในพื้นที่ก่อสร้างผมถามจริงๆมีใครเคยเห็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐไปดูแลตามงานก่อสร้างตามตามไซต์งานก่อสร้างไหมครับ
อืม ครับ
ไม่มีนะฮะแล้วพอเกิดเหตุขึ้นมาก็จะบอกเนี่ยนะฮะให้ผู้รับเหมามาชี้แจงแล้วถือว่าจบ
อืม
ตรงนี้ผมเป็นเป็นอะไรที่ผมผมรู้สึกว่ามันมันช่างแตกต่างกับสมัยที่ผมทำงานนะฮะตอนสมัยผมทำงานเนี่ยรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ
พอเกิดอะไรขึ้นปั๊บเนี่ยนะครับอันแรกเลยนะฮะผู้ว่าก่อนเลยนะครับทุกงาน
อืม <chuckles>
นะฮะทั้งไมค์ทั้งโทรทั้งโทรทัศน์นะฮะ
ครับ
จอก่อนเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นผู้ว่าต้องชี้แจงใช่ไหมฮะผมไปอยู่รถไฟนะครับนะผมอยู่รถไฟเนี่ยพอระเบิดตูมเนี่ยผมว่าภาคใต้ด้วยนะฮะ
ตอนนั้นออกบ่อยเลย ครับ ครับ
ไปดูด้วยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วผมต้องสามารถชี้แจงสังคมได้ว่าอันนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วเราเตรียมการยังไงแล้วเราดูแลคนของเราและพี่น้องประชาชนที่ใช้รถไฟยังไง
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยท่านจะไม่เห็นเลยว่ามีหัวหน้าหน่วยมาตอบนะฮะอันนี้ผมผมเรียนเป็นทั่วๆไปทุกหน่วยเลยนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นเป็นข้อซึ่งผมว่ามันก็อาจจะเกิดเพราะว่า
ครับ อือๆ
เอ่อเมื่อกี้ท่านผู้นำเราอาจจะอะไรก็บอกท่านมอบนโยบายไปแล้วสั่งการไปแล้วจบแค่นั้นนะฮะซึ่งมันช่างจะต่างมากๆนะฮะอย่างตอนสมัยที่ที่เกิดเหตุกับผมเนี่ยที่ว่ามีมีพนักงานรถไฟนะฮะที่มีการรับขึ้นมาโดยระดับสถานีนะฮะในสถานีมีคนรับเข้ามาเนี่ย
ครับ
นะต่างจังหวัดด้วยนะครับสถานีสถานีต่างจังหวัดรับเข้ามาแล้วไปนะฮะไปไปไปกระทำไม่ดีไม่ร้ายกับน้องผู้หญิงเนี่ยนะครับก็มีการเรียกร้องว่าหัวหน้าหน่วยต้องรับผิดชอบผมต้องต้องรับผิดชอบต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก
ครับ ครับ
นะอันนั้นก็รู้สึกเป็นครั้งเดียวนะแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีการที่มาบอกให้หัวหน้าหน่วยนะครับหรือ
อืม
นะฮะใครก็ตามที่เป็นคนใหญ่ที่สุดเนี่ยต้องออกมารับผิดชอบผมว่าเนี่ย
ครับ
วันนี้มาตรฐานรู้สึกมันต่ำลงไปเรื่อยๆนะฮะ
อา
แล้วมันทำให้พอเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดกระบวนการซึ่ง ซึ่งเราจะไม่เห็นหน้าคนที่จริงๆเนี่ยต้องเป็นคนที่รับผิดชอบมากที่สุดเพราะอะไรครับ อย่างในกรณีของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ท่านมาตามสัญญาจ้างนะฮะท่านไม่ได้เป็นพนักงานนะครับท่านเป็นลูกจ้างของหน่วยงานในสัญญาจ้างนี่เขียนชัดเจนนะว่าท่านต้องอุทิศนะฮะเวลาเต็มเวลานะครับเต็มเวลาทุกวันให้กับหน่วยงาน
ครับ อืม
ถูกไหมฮะผมถามจริงว่านะฮะวันนี้เราเห็นหัวหน้าหน่วยเนี่ยเอามาให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรกันบ้างฮะอย่างของรถไฟเนี่ยนะครับอันนี้ก็อันนี้เรียนข้อสังเกตนะครับว่า
ครับ
ผมรู้สึกจะไม่เคยเห็นท่านออกมาให้สัมภาษณ์ทางสื่อเลยนะครับมียกเว้นครั้งเดียวที่วันนั้นพูดสัมภาษณ์อยู่เรื่องเดียว นะครับ
ครับ
นะฮะ ที่ที่มีคำพิพากษาฎีกาตกลงมาแล้วท่านก็ให้สัมภาษณ์อยู่คนเดียวครั้งเดียวจริงๆหลังจากนั้นก็ไม่เคยเห็นอีกเลยนะครับก็ก็เป็นอะไรที่ก็รู้สึก
อืม
มันก็แปลกดีนะฮะเพราะเงินเดือนที่ได้ไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ นะครับแต่ว่า
ครับ
ทุกอย่างไปที่ระดับล่างหมดนะฮะแล้วก็อย่างเนี้ยอย่างผมเรียนเนี่ยคุณไปให้กองประชาสัมพันธ์เป็นคนชี้แจงเนี่ยครับผมว่ามัน มันแปลกนะฮะมันแปลกจริงๆนะครับ
อืม ครับ ๆ ๆ
มันตอบอะไรก็ไม่ได้นะครับที่สำคัญคือตอบตอบอะไรใครไม่ได้เลยนะถ้ามีผู้สื่อลองลองให้สื่อโทรไปถามก็ได้ครับเขาจะตอบอะไรไม่ได้เลยนะฮะแล้วเขาไม่ตอบด้วยนะฮะเขาบอกชี้แจงไปแล้วตามเอกสาร
อืม <chuckles> ครับ อา
ผมผมว่าตรงจุดนี้ฮะมันเป็นจุดที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยยิ่งเกิดความเคลือบแคลงสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะนะฮะมันอย่างนั้นจริงหรือเปล่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับไอ้ที่ยิ่งทำให้สับสนมากขึ้นอย่างที่เราได้ยินมานะครับที่ท่านรัฐมนตรีท่านพูดชี้แจงในสภาเนี่ยผมก็เลยงงนะฮะว่าตกลงแล้วมันมันมันใช้วิธีอันเนี้ยเพราะอะไรกันแน่นะฮะ
อืม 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 ครับ ครับ
นะครับ
อืม อะทีนี้ประเด็น
ครับ
ประเด็นที่สังคมเนี่ยคุยกันเยอะมากนะครับ คือในฐานะที่ทางคุณประภัสร์เนี่ยก็เป็นอดีตผู้ว่าการรถไฟเนี่ยนะครับ ตกลงแล้ว สามสิบสาม ล้านบาทกับป้ายใหม่นี่มันแพงไปไหมครับ บางคนบอกว่า เฮ้ย ไปถามผู้ประกอบการเจ้าอื่นเขาก็บอกว่าราคาเหมาะสมแล้ว บางคนบอกว่า เฮ้ย มันแพงเกินไป อะ ในมุมของอดีตผู้ว่าการรถไฟคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ครับ
ผมผมผมมีครับว่าการที่เราจะบอกว่าราคาเนี่ยนะครับราคาที่เสนอสำหรับการก่อสร้างหรือการติดตั้งอะไรก็ตามเนี่ยมันคำว่าถูกหรือแพงไม่มีนะครับอันนี้ผมเรียนจริงครับเพราะว่าคำว่าถูกหรือแพงเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันถูกไหมฮะ
ครับ อา ครับ
นะฮะเพราะในในในความรู้สึกของคนนะที่มีเงินนะฮะคำว่าถูกหรือแพงก็จะเป็นแบบหนึ่งคนที่หาเช้ากินค่ำที่รับเงินแบบนะฮะแบบอะไรฮะรายได้ก็เป็นแค่ว่ารายได้รายวันอย่างเงี้ยนะครับ
อือ ๆ ครับ
คำว่าถูกหรือแพงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะก็เหมือนกับวันนี้ครับนะยกตัวอย่างอย่างนั้นก็คือว่าเหมือนกับวันนี้ครับเรามีรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนชื่อนะฮะชื่อนี่คือขนส่งมวลชนแต่ถามจริงๆครับว่ามวลชนเนี่ยใช้รถไฟฟ้าได้ไหมครับรถไฟฟ้าที่เราสร้างตั้งเยอะตั้งแยะนะครับรัฐบาลลงทุนไปตั้งนะกี่แสนล้านแล้วเนี่ยครับมวลชนใช้ได้ไหมครับใช้ไม่ได้นะฮะมันกลายเป็นรถไฟฟ้าที่ทำให้เฉพาะกลุ่มคนผมถามนี่คือสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถามว่าอันเนี้ยราคาเนี่ยสมเหตุสมผลไหมนะฮะสมเหตุสมผลหมายความว่าการใช้งานนะครับความคงทนมั่นคงแข็งแรงของตัวมันนะฮะนะฮะอายุการใช้งานอะไรพวกนี้ประกอบกันนะครับวิธีการก่อสร้างวัสดุที่ใช้อะไรเนี่ยอันนี้มันจะตอบได้เนี่ยครับเราต้องรู้รายละเอียดเนี่ยฮะผมถึงได้เรียนว่าไอ้ที่เขาทำเป็นรายการมาแล้วบอกมีรายการอย่างเงี้ยแล้วไม่มีรายละเอียดอย่างอื่นเลยนะครับนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
มันจะตอบว่าอันเนี้ยมันมันสมเหตุสมผลหรือไม่เนี่ยผมว่ามันตอบยากนะฮะเพราะมันมันไม่มีอะไรที่จะให้เราอะไรฮะยึดเป็นฐานการคิดเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยนะอย่างเช่นว่าสมมติวัสดุที่ใช้เนี่ยครับเป็นวัสดุอย่างหนึ่งเมื่อเทียบกับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยราคาก็ไม่เหมือนกันแล้วถูกไหมฮะความซับซ้อนของการติดตั้งนะฮะเรื่องของไฟที่บอกจะมีไฟนะฮะข้างในเนี่ยไอ้ไฟที่ว่าเป็นไฟอะไรระบบเป็นยังไงนะฮะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม อืม
เป็นไฟที่สามารถควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ได้หรือเปล่าเป็นหรือเป็นไฟแค่หลอดไฟเสียบไฟแล้วเดินไฟเข้าไปแล้วก็จบอันตรงนี้ครับมันผมเรียนว่าอันนี้นะครับถ้าจะให้ความเป็นธรรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งที่ที่มีการชี้แจงนะฮะที่ทางกองประชาสัมพันธ์ชี้แจงออกมาบอกว่า
ครับ
อันนี้นะครับมีการสอบถามนะฮะสอบถามผู้ประกอบการสามรายใช่ไหมครับตามที่เขาชี้แจงบอกว่าสามรายเนี่ยผมถามว่าแล้วผู้ประกอบการเนี่ยได้รับข้อมูลตรงนี้หรือเปล่าไอ้ที่จะมาบอกว่าราคาสมเหตุสมผลหรือราคาเนี่ยเป็นเท่าไหร่อย่างไรเนี่ยถ้าใช้ตามเอกสารที่เขาให้เราดูเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครบอกได้เลยครับว่ามันราคามันควรจะเป็นเท่าไหร่ผมว่าคนที่ประมาณการราคาเนี่ยก็ประมาณการไม่ได้นะฮะ
อืม ครับอืม
เพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดเรื่องของวัสดุไม่มีรายละเอียดเรื่องของระบบไฟที่ต้องเป็นอยู่ข้างหลังนั่นไม่มีรายละเอียดแม้กระทั่งไอ้ตัว curtain wall เองนะครับว่ากระจกที่จะมาเปลี่ยนแปลงหรือที่มาทดแทนหรือว่าที่จะติดแทนของเก่าเนี่ยนะครับ
อืม
กระจกเป็นแบบไหนนะฮะเป็น temper เป็นสดเป็นอะไรมันตรงนี้ฮะมีการติดฟิล์มหรือเปล่ามีการกันอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะตรงนี้มันไม่มีรายละเอียดเลยแล้วบอกว่า
ครับ อืม ครับ
ราคานะจะจะบอกราคาได้ไงผมผมต้องเรียนตรงนะว่า
<chuckles> ครับ
ผมงงนะฮะว่าว่า เขาเก่งกันขนาดนั้นเลยเหรอครับที่แบบสามารถดูแค่รายการแค่นี้และสามารถประมาณการได้ว่าราคาต้องเป็นเท่านี้
อ๋อ อย่างงี้เราต้องไปดูใน ที โอ อาร์ หรือเปล่าครับ?
ใช่ครับผมเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่มันเราไม่เห็นนะเราเห็นแต่ตารางที่เขาส่งให้ใช่ไหมฮะที่ออกมาในตามสื่อนะครับ
อืม ครับ
ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องไปขอดูว่า
อืม
ที โอ อาร์ ที่คุณไปถามชาวบ้านเขาไปถามผู้ประกอบการรายอื่นเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง
ครับ
นะครับถ้าเราเห็นตรงนั้นเนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ
อืมอือ ๆ
ท่านก็คงสามารถบอกได้ว่าราคาเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมกับสิ่งที่นะฮะที่เขาบอกไว้หรือว่าเป็นวงเงินที่เขาตั้งขึ้นมานะครับ
ครับ
ครับผม
อืม แล้ว แล้วอย่างกรณีที่ รฟท. ออกมาชี้แจงเรื่องว่า อ่า มีการรื้อโครงสร้างนะครับ ถอดกระจกนั่นโน่นนี่ แต่ปรากฏว่าพอนักข่าวลงพื้นที่ไปเนี่ย กลับเห็นว่าป้ายหรือว่าตัวอักษรเนี่ยมันไม่ได้ติดกับกระจก เรื่องนี้คุณประภัสร์มีความเห็นไหมครับ?
เอ่อผมอย่างที่เรียนนะครับว่า <laughs> อันนี้อย่าอย่าให้ผมคอมเมนต์ดีกว่านะฮะนะฮะเพราะว่า
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่ชี้แจงนะครับในผมเรียนนะครับว่าคุณให้ชี้แจงผ่านทางกรมประชาสัมพันธ์ผมถามกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับเขาทราบหรือเปล่าเขาก็ฟังมาอีกทีหนึ่ง
อืม
นะฮะอันนี้ต้องถามนะฮะต้องถามตัวท่านผู้ว่าเนี่ยครับเพราะท่านเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับว่าท่านผู้ว่าเนี่ยในฐานะผู้ว่านะครับท่านต้องตอบคำถามที่เกี่ยวเรื่องของการก่อสร้างได้นะครับ
อืม ครับ อืม
นะฮะเพราะอันนี้ผมผมไม่ได้พูดเพราะว่านั่นนะฮะเอาง่ายๆนะตอนสมัยที่ผมเรียนเนี่ยตอนที่ผมทำรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะใครมาถามเกี่ยวเรื่องของโครงสร้างของตัวอุโมงค์นะครับว่าดำเนินการอย่างไรอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมต้องตอบได้นะฮะ
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะผมเป็นคนที่ตำแหน่งสูงที่สุดถูกไหมฮะเงินเดือนก็มากที่สุด
อ๋อ ครับๆ อืมต้องรู้
ใช่ไหมฮะ แล้วผมมาอยู่ในฐานะที่เป็นหัวหน้าองค์กรเนี่ยแล้วผมบอกว่าพอถามอะไรขึ้นมาผมต้องหันไปถามลูกน้องข้างหลังเนี่ยผมถามว่าถ้างั้นผมมีประโยชน์ทำอะไรครับ
อืม
เอามาเงินมาเสียเงินมาจ่ายมาจ้างผมทำไมครับถ้างั้นน่ะ
อืม ครับ
นี่คือความคาดหวังของประชาชนนะในฐานะที่ผมเรียนนะว่าผมพูดในความคาดหวังแบบที่ประชาชนควรจะคาดหวังเพราะคนที่ถูกจ้างมาให้มาทำหน้าที่หัวหน้าองค์กรเนี่ยนะครับต้องมีความสามารถที่จะตอบคำถามประชาชนได้ทุกเรื่องจะมาบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้เกี่ยวเรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องผมถามท่านงั้นท่านบังคับบัญชาเขาได้ยังไงครับ
อืม ครับ
ถ้าท่านไปตัดสินใจเรื่องต่างๆขององค์กรได้ยังไงถ้าท่านอะไรก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย
อืม
หรือท่านตามตามที่เขาส่งส่งขึ้นมาท่านก็เซ็นไป และถ้าถ้าถ้าทำเพียงแค่นั้นเนี่ยนะครับถ้าทำเพียงแค่นั้นเนี่ยมันก็มีคำถามว่า แล้วเงินเดือนเนี่ยมันมันเกินไปไหมครับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม ๆ ๆ อืม โอ้โฮ ทีนี้ คือตอนเนี้ยเราก็หวังใจว่า ท่านผู้ว่าการรถไฟเนี่ยจะออกมาพูดอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยัง ก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับ ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้รัฐมนตรีคมนาคมก็เป็นคนพูดในสภาไปแล้วด้วย ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อสักครู่เนี่ยคุณประภัสร์ได้พูดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีหลายท่านที่แสดงความคิดเห็นมาอย่างอาจารย์ธงทองเองก็ได้โพสต์ใน Facebook เหมือนกันนะครับ กรณีการขอพระราชทานชื่อตรงเนี้ยครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยขั้นตอนการขอพระราชทานชื่อเนี่ยมัน มันเป็นยังไงครับ พอจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังนิดนึงได้ไหมฮะ
คือคือจริงๆแล้วนะครับการขอพระราชทานชื่อนะครับก็เป็นเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับของเส้นทางใหม่หรือเส้นทางอะไรที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยครับก็เป็นเส้นทางสำคัญนะฮะอย่างรถไฟฟ้านะครับก็เป็นเรื่องสำคัญสถานีนี้ก็จะเป็นสถานีซึ่งเป็นสถานี
ครับ อืม
เหมือนกับเป็นแลนด์มาร์กนะฮะอัน
ครับ
หนึ่งของประเทศไทย ไม่น้อยไปกว่าสุวรรณภูมินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
นะครับด้วยความเชื่อนะฮะของคนไทยเนี่ยเราก็ถือว่าถ้าพระองค์ท่านได้ทรงพระราชทานนะฮะชื่อมาเนี่ยก็จะเป็นมงคลนะฮะเป็นสิริมงคลกับกับตัว
ครับ
สถานที่เป็นสิริมงคลกับ นะฮะเป็นหน้าเป็นตาของประชาชนนะฮะเป็นหน้าเป็นตาของประเทศงั้นตรงนี้เป็นเป็นเรื่องปกติที่ทำกันนะฮะเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนครับว่าในเมื่อถ้าท่านนะครับอย่าลืมว่าการทำพวกนี้มันต้องมีการวางแผนถูกไหมครับต้องมีการวางแผนและเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ต้องมีการนะฮะขอพระราชทานชื่อนะครับนี่ผมเรียนเลยผมอยู่รฟมเนี่ยก็ลักษณะเดียวกันนะครับก็คือขอพระราชทานชื่อระหว่างนั้นเนี่ยนะครับเราก็ยังไม่ติดอะไรที่เป็นถาวรของตัวชื่อของตัวระบบเราก็จะใช้ชื่อซึ่ง
ครับ ครับ อืม อา
เราเรียกกันโดยทั่วๆไปหรือชื่ออยู่ในสัญญาหรือสัญญาเงินกู้หรือสัญญาก่อสร้างเนี่ยอย่างเช่นรถไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นสายสีน้ำเงินใช่ไหมครับส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองนะฮะช่วงที่ช่วงที่สองก็แค่นั้นเองแต่จะไม่มีการใส่ว่าชื่ออะไรนะครับก็จะบอกเส้นทางว่านะจากอะไรฮะบางซื่อหัวลำโพงถูกไหมฮะตอนนั้นก็เป็นบางซื่อหัวลำโพงก็แค่นั้น
ครับ อืม ครับ
นะฮะแต่จะไม่มีการทำชื่อจนท่านเป็นได้ได้รับนะฮะว่าพระราชทานชื่อลงมาแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ
อืม
อันนี้ผมได้เรียนจริงๆนะว่าผมก็เลยสงสัยว่า ในเมื่อท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับเพราะท่านไม่ใช่เพิ่งรับตำแหน่งนะฮะท่านก็รับตำแหน่งมานานพอสมควรแล้วเนี่ย
อา
ท่านก็รู้อยู่แล้วจะมีการขอตรงนี้ทำไมท่านปล่อยให้เขาสร้างไปทำไม
เออไปติดทำไม
ท่านบอกว่าติดตั้งไปทำไม นะครับ
อืม
นะฮะซึ่งอันนี้นะฮะอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ผมเองผมก็งงๆนะว่าไปติดทำไมถ้าอย่างนั้นนะฮะเพราะจริงวันนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องติดก็ได้นะครับ
อืม
นะครับจริงๆแล้วก็ติดแค่โลโก้ไปก่อนก็ได้นะครับซึ่งโลโก้เนี่ยอันนี้ผมผมเรียนนะครับไอ้ส่วนของ
ครับ
สัญลักษณ์ตราสัญลักษณ์เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะครับนะครับเพราะว่า
อืม
หน่วยงานเนี่ยทุกหน่วยงานมีตราสัญลักษณ์นะถ้าท่านไปดูของรฟมนะครับ
ครับ
ที่รั้วของรฟมที่ถนนพระรามเก้าเนี่ยนะครับนะเนี่ยผมเรียนด้วยความภาคภูมิใจว่าเป็นรั้วซึ่งนะผมกล้าพูดนะครับว่าวันนี้นะครับจะ
อืมมี
เพราะสัญญาเขาสัญญาสัมปทานใช่ไหมฮะก็ตอนนี้มาครึ่งหนึ่งแล้วนะก็ประมาณสิบห้าปีกว่านะครับอันนั้นเนี่ยตั้งแต่ก่อสร้างมาครับแล้วเสร็จตอนประมาณปีสี่ห้าสี่หกเนี่ยนะครับตอนเสร็จสมบูรณ์นะครับรั้วเนี่ยนะครับเสร็จประมาณสี่ห้าสี่หกเนี่ยรั้วนั้นไม่เคยทาสีใหม่นะครับแล้วถ้าท่านไปดูนะครับแนวนี้ตรงเป๊ะนะฮะไม่มีเอ็นไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ อืม ครับ
จะมีไอ้ช่วงที่แบบถูกรถชนแล้วก็มีการไปซ่อมแต่ซ่อมก็ไม่ได้มาตรฐานที่เคยเป็นอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมก็เสียใจเหมือนกันว่าน่าจะดูแลให้มีการซ่อมให้ตรงตามมาตรฐานเดิม
อืม
นะฮะอันนั้นนะครับแสดงให้เห็นว่านะครับว่านั่นคือผลงานของหน่วยงานซึ่งวันนั้นเราทำใต้ดินใช่ไหมฮะคนก็จะไม่เห็นว่าไอ้ฝีมือการทำงานหรือการความละเอียดของการทำงานนะฮะความมั่นคงแข็งแรงต่างๆเป็นอย่างไรเราก็บอกถ้าท่านอยากรู้มันแข็งแรงยังไงข้างล่างเป็นยังไงครับไอ้รั้วที่ท่านเห็นเนี่ยซึ่งรั้วเป็นเป็นอะไรที่ส่วนมากเนี่ยถ้าเราไปดูนะครับของหน่วยงานทั่วๆไปเนี่ยอยู่ไปเรื่อยๆก็จะเอ็นใช่ไหมฮะสีเสือจะซีด
ครับ อืม ครับ อืม
ของรฟมนะครับอันนั้นตั้งแต่วันที่อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่สร้างเสร็จเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่เคยมีการทาสีใหม่นะครับอันนั้นของของเดิมตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้นะครับเนี่ยครับอันนี้ก็และวันนั้นก็จะมีโลโก้ขององค์กรนะฮะมีตราสัญลักษณ์ขององค์กรรอบและไอ้ตราสัญลักษณ์เนี่ยไม่ได้ปรากฏเฉพาะที่รั้วนะครับที่สถานีรถไฟฟ้าทุกแห่งนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับทุกสถานีจะมี
ครับ ครับ ครับ
สัญลักษณ์ของรฟม
อืม
ถูกไหมฮะ
แป
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของนั่นครับครับผม
ครับแปลว่ารัฐมนตรี แปล แปล แปลว่า อ่า สุดท้ายนะครับ แปลว่ารัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยจะมาปฏิเสธบอกว่าไม่รู้เรื่องของการขอพระราชทานชื่อเนี่ยก็คงจะไม่ได้ แล้วทำไมถึงยอมปล่อยให้ เอ่อ ผู้รับเหมาเนี่ยไปติด หรือว่าเอาชื่อสถานีกลางบางซื่อไปติดตั้งแต่แรก อย่างงั้นเราจะว่าอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมว่ารัฐมนตรีเนี่ยปฏิเสธความรับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้
คือ คือคือผมผมเรียนครับในส่วนรัฐมนตรีนะฮะนี่ผมผมเรียนตรงๆนะครับว่านี่ไม่ได้เข้าข้างท่านนะฮะนะครับ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะครับท่านอาจจะไม่ทราบรายละเอียดถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอันนี้มันอยู่ในสัญญานะครับไอ้เรื่องการติดตั้งป้ายทั้งหลายเนี่ย
อืม ครับ
นะครับ
อืม
คงท่านคงไม่ได้คือคือท่านคงไม่มีเวลาที่มาสอบถามว่า นะเพราะท่านอย่างที่เรียนนะท่านกำกับดูแลหลายหน่วยเนี่ยนะฮะท่านคงไม่มาบอกว่าเฮ้ยคุณไอ้เรื่องป้ายยังไงผมเชื่อว่าท่านคงไม่ทราบนะเพราะถ้าท่านทราบเนี่ยผมก็เชื่อว่าท่านคงยังไม่ให้ทำนะฮะ
อืม ครับ <chuckles>
นะครับอันนี้ผมผมเรียนจากจากใจจริงนะเพราะว่า
อืม ครับ
เอ่อถ้าผมผมลองนึกสมมตินะฮะว่าถ้ามีรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะที่ผมผ่านมาก็ส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องของนโยบายหลักนะฮะไอ้เรื่องรายละเอียดพวกนี้เนี่ยท่านจะไม่ดูหรอกฮะนะครับเพราะมันเป็นรายละเอียดที่มันละเอียดเกินไป
อืม
นะครับมันเป็นเรื่องที่หน่วยงานเนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบนะฮะถ้างั้นเราจะมีหน่วยงานมีหัวหน้าหน่วยทำไมล่ะครับ
ครับๆ อา
อย่าลืมนะเงินเดือนก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
ครับผม
นะครับที่ผมเน้นจริงๆนะฮะที่ผมเน้นจริงคือเงินเดือนที่รับจาก
ครับ
การรถไฟไปเนี่ยแต่ละเดือนไม่ใช่น้อยนะครับ
ครับๆ
นะฮะ
ๆ ท่านผู้ว่าการรถไฟคนปัจจุบันน่าจะสะดุ้งหลายดอกแล้วนะครับวันนี้ อ้าว วันนี้ขอบคุณนะครับคุณ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับครับ
นะฮะ
ๆ ๆ ที่มาพูดคุยกันนะครับ
คือคือที่ที่ที่ผมพูดครับผมขอขอนิดเดียวนะครับที่ผมพูดเนี่ยครับผมเรียนจริงครับว่าเพราะว่านะฮะเพราะว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ท่านต้องเอาใจใส่มากกว่านี้นะครับ
ครับ อืม
ท่านรับผิดชอบงานซึ่งเป็นเป็นแลนด์มาร์คของประเทศนะท่านรับผิดชอบงานซึ่งสำคัญกับประเทศสำคัญกับพี่น้องประชาชนนะครับ นะครับเนี่ยผมขอเติมอีกเรื่องได้ไหมครับขอฝากท่านไหนๆก็พูดทางทางสื่อแล้วเนี่ยครับฝากนิดนะครับคือวันนี้เนี่ยครับวันนี้เนี่ย
ครับ เชิญครับ
ทางตำรวจเนี่ยครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะ จะยุบเลิก รถไฟถูกไหมกับตำรวจรถไฟ นะครับ
ครับ
ผมถามว่านะฮะและทางการรถไฟเนี่ยไม่ได้มีการแสดงข้ออะไรฮะขัดแย้งหรือไม่เห็นด้วยหรือขอให้คงไว้เลยหรือ
อือ ๆ
นะฮะ
ครับ
ในเมื่อการรถไฟเองนะครับเราไม่มีหน่วยงานนะครับไม่มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
ตามอำนาจนะตามหมายว่าสามารถที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเราไม่มีพนักงานแบบนั้นเลยนะฮะถามว่าจะให้ทำยังไงถ้าตำรวจรถไฟไม่มีแล้วรถไฟวิ่งเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะฮะท่านใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
จากกรุงเทพลงไปเหนือสุดลงใต้สุดไปตะวันออกนะเฉียงเหนือ ตรงนั้นเนี่ยครับระหว่างที่นั่งบนขบวนรถเนี่ยใครดูแลความปลอดภัยครับ
ครับ
พนักงานทั่วๆไปเขาทำอะไรได้เหรอฮะเขาทำไม่ได้นะเขาไม่มีอำนาจตามกฎหมายนะฮะไม่มีการฝึกฝนไม่มีอำนาจตามกฎหมาย
อืม ครับ
นะฮะแล้ววันนี้เนี่ยนะครับจากที่เมื่อก่อนเนี่ยตอนสมัยผมอยู่เนี่ยผมสั่งยกเลิกการขายสุรา วันนี้ก็ได้ข่าวมานะฮะมีน้องๆที่รถไฟถมมาบอกผม นะบอกจะมีการขายสุราอีกนะโดยอ้างว่า
ครับ
นักท่องเที่ยว นะฮะเพื่อนักท่องเที่ยวผมถามจริงครับว่าคนที่ใช้รถไฟนะช่วงกลางคืนเนี่ย
อา
นักท่องเที่ยวที่ไหนก็จะมานั่งกินมากมายฮะและพอทานแล้วเนี่ยท่านลองถามตำรวจรถไฟดูก็ได้ครับว่าไอ้คดีทั้งหลายนี่มันเยอะไหม
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งนะฮะสำหรับ
อืม ๆ
ผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิง นะฮะคือนักท่องเที่ยวนะครับผมเรียนตรงๆนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเป็นเป็นเป็นอะไรฮะเป็นชาติซึ่งบางทีได้รับอภิสิทธิ์เยอะนะฮะ
ครับ ครับ <chuckles>
ได้รับคำอภัยไปเรื่อยนะฮะแล้วพวกนี้บางทีพอเมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านก็ไม่ค่อยรู้จักกาลเทศะนะฮะไม่รู้จักวัฒนธรรม
เออ ครับ
นะฮะ
อืม
ท่านเห็นผู้หญิงท่านนึกอยากจะดึงเข้ามาท่านก็ดึงเข้ามาอะไรเงี้ยนะฮะแล้วผมถามว่าแล้วใครดูแลครับ
อือ ครับๆ
ผมผมว่าตรงนี้อยากจะให้ฝากให้การรถไฟนะครับทบทวนจริงๆนะฮะ
ได้ครับ
นะครับถ้าท่านนะฮะ
ครับ
นะถ้าท่านไม่สามารถขึ้นจริงแล้วผมมองอย่างนี้นะครับว่าเพียงแต่ว่าท่านเนี่ยนะฮะก็บอกทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ว่าการรถไฟจะพยายามไปของงบประมาณมาสนับสนุนให้กับทางตำรวจรถไฟ
ครับ
เพราะว่าหน้าที่ของท่านคือที่การรถไฟ
อืม ครับ
ถูกไหมฮะให้สำนักงบประมาณสนับสนุนมาเพราะถ้ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยสำนักงบประมาณก็ต้องให้งบประมาณมาให้การรถไฟเนี่ยมาเตรียมหน่วยงานโดยเฉพาะนะฮะของการรถไฟเองที่จะดูแลเรื่องพวกนี้เหมือนกับรฟมรฟมเป็นหน่วยงานที่เรามีพร้อมทุกอย่างนะฮะอย่างที่ท่านทราบเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
นะฮะเราพร้อมที่จะรับมือทุกเรื่องนะไม่ว่าเรื่องการก่อการร้ายนะฮะเรื่องการก่ออะไรฮะวินาศกรรมเนี่ยเรามีหน่วยตรวจระเบิดเองนะฮะมีหน่วยอะไรสุนัขตำรวจมันก็แบบสุนัขตำรวจเองนะเจ้าที่เราทุกคนมีอำนาจตามกฎหมายนั้นตามกฎหมายอาญา
ครับ
เป็นเจ้าพนักงานตามปวิอาญาด้วยนะครับพกอาวุธนะฮะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมต้องเรียนว่า ท่านเนี่ยสามารถน่าจะชี้แจงกับสำนักงบประมาณนะครับและผมเชื่อถ้าสำนักงบประมาณนะครับชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ย
ครับ
การที่ให้การรถไฟนะครับตั้งงบประมาณแล้วไปสนับสนุนตำรวจเนี่ยผมเชื่อเป็นสิ่งที่ถูกต้องและควรจะต้องทำอย่างยิ่ง นะครับเพราะเขามีความชำนาญอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำงานกับรถไฟมานานมากแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันเป็นอะไรที่ที่ขอให้คิดนิดนึงนะครับไม่ใช่คิดแต่เพียงว่านะครับไม่ไม่ได้คำนึงถึงประชาชนเลยนะครับอย่าบอกว่าตามสถานีก็มีมีตำรวจนะฮะเพราะว่าผมถามว่าระหว่างที่รถไฟวิ่งเนี่ยมันจะจอดแล้วบอกให้ตำรวจมาสืบคดีหรือมาทำแผนประทุษกรรมหรือมาทำเก็บตัวอย่างอะไรมันทำได้ไหมครับในความเป็นจริงเนี่ย
เออ ครับ อืม อืม
ถูกไหมฮะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราบอกให้จอดแล้วต้องรอให้ทุกคนมาตรวจนะฮะเอาหน่วยนะฮะตรวจอะไรฮะไอ้พวก
ครับ
อะไรตรวจไอ้ crime scene นะฮะนะตรวจ
ครับ
สถานที่เกิดเหตุเนี่ยนะกว่าเขาจะเก็บลายมือกว่าจะเก็บอะไรจอดกี่ชั่วโมงครับแล้วมันจะเดินทางกันได้ไหมครับในความเป็นจริงเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมฝากจริงนะครับเรื่องขายสุรากับเรื่องของตำรวจรถไฟนะครับ
ครับ ได้ครับ
ฝากท่านผู้ว่าคิดดีๆนะครับนะฮะคิดถึงพี่น้องประชาชนหน่อยครับแล้วผมฝากเรียนไปถึงท่านรัฐมนตรีนะครับว่าท่านกรุณานะครับ
ครับ อืมๆ
นะครับ
ครับ
ประชาชนนะครับท่านประชาชน
ครับได้ครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว ครับผม วันนี้ขอบพระคุณนะครับ คุณประภัสร์ จงสงวนนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเชิญมาคุยกันใหม่นะครับ
ครับผมครับครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ